ที่แรกผมมีความดีใจมาก
ว่า
ว่าได้ ฉายา บี อาร์ ซี
อืม
ผมนึกว่าหน้าผมมันมันทันสมัยฮะแล้วก็มีนามสกุลทันสมัยด้วยครู
อืม
คิดว่ายี่ห้อน้ำมันเครื่อง
ที่แรกผมนึกว่าพวกเครื่องอบพวกผิวพวกอะไรเนี่ย บี อาร์ ซี นะครับ
แต่ความจริงไม่ใช่
ที่ความจริงไม่ใช่เลย
อ๋อ
ว่าจะออกได้ผมก็นานเหมือนกันนะ บี อาร์ ซี เอ่อเรียกว่าเป็นอินดี้ภาคบังคับ
มีภาพบังคับ
ภาคบังคับครับผมคือบังคับให้เขมรร้องเพลงลาว
อ๋อ
แผ่นดินถึงร่างกาย จะสลายลงสิ้น ฝากไว้ในแผ่นดิน ศิลปินแห่งตำนาน สายัณห์สายัณห์ สายัณห์ไม่มีวัน